อยู่อย่างเงี้ยเอ้ย จริงเหรอพี่เล
ไอ้แป้งเนี่ยมันเป็นเข้าวัดนะศิษย์สำนักวัดเขาอ้อที่โด่งดังทางภาคใต้อะนะที่พัทลุงอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาบน้ำว่านกินอะไรต่ออะไร
หนังเหนียว
ไอ้หนังเหนียวมีคาถาอาคมนั่นเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนตัวผมเองก็มีความเชื่ออย่างนั้น
ค่ะ อุ้ยพี่เลก็เล่นของเหรอคะ
ใช่ครับเป็นตำรวจที่มีความเชื่ออย่างนั้นนะ
เหรอ
ครับ
เออ งั้นพี่ก็ยิงไม่เข้าสิคะ
ไม่ผมยิงทะลุหมด เพราะว่ามึงจะหนังเหนียวยังไงมึงจะทำอะไรผมมีคาถาของพระอาจารย์ผมสำหรับคัดลูกปืนแต่ละนัด
อุ้ย จริงเหรอ
ครับสมมุติว่าเขามีเครื่องรางของขลังเนี่ยเราเอาปืนมาขึ้นลำแล้วก็ยิง มันไม่แตก แปะสับแปะไปแปะไม่แตกเนี่ยนะเอาจริงๆไม่ได้จัดฉากแสดงกลโชว์นะ แต่ของผมเนี่ยจะยิงแตกไม่เชื่อใครไม่เชื่อก็ให้มาลองดู
เออหนูได้ข่าว
เพราะว่าผมใช้ลูกกระสุนปืนที่ผมจะนั่นเนี่ยผมก็มีคาถาที่จะคัด มนต์ดำ
จริงน่ะ
คาถา ก็ผมก็ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ทำอยู่ครับ
จริงเหรอ เออหนูไม่เคยคิดเลยว่าพี่เลเล่นของนะคะเนี่ยพี่เลคะหนูได้ข่าวว่าพี่
ครับ
สำเร็จโทษคนไปจำนวนมากแล้ว
ครับ
ตอนที่พี่เป็นตำรวจ ส่องไปกี่คนคะพี่
ไม่พูดได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวก็หาว่าคุยโม้ <laughs> เพราะมันยังไม่เคยตายไง นะครับแต่ที่เป็นคดีนี้ก็เยอะที่เป็นคดีที่ไปวิสามันเนี่ยนะ
เหรอคะ ค่ะ พี่คะตำรวจรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาต้องเล่นของเพื่อจับโจรที่มีของด้วยเหรอคะ
แล้วแต่บางคนฮะแล้วแต่บางคนบางคนจะเชื่อผมมันมาจากพื้นฐานที่คุณพ่อผมเนี่ยไปบวชแล้วก็ได้ไปเรียน
เหรอ ค่ะ
วิชาคาถาอาคมจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่อการวัดขาวแก้วหลวงพ่อหวดวัดหัวถนนใต้เขาก็จดคาถาอาคมในสมุดแล้วก็สอนเราเราก็เลย เชื่อมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ใช้
แล้วตอนนี้คาถาเหล่านั้นยังเก็บอยู่ไหมคะ
ก็ยังเก็บไว้
แล้วพี่ได้มอบให้ใครบ้างหรือยังคะ
ลูกมันไม่เอาแล้วมันเป็นด็อกเตอร์จบปริญญาโทปริญญาเอกอเมริกาไอ้นั่
เหรอ แล้วพี่เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเขาจะเชื่อไหมคะว่าพี่มีคาถา
นเขาไม่เชื่อหรอกเขาไม่เชื่อหรอก
เหรอคะพี่คะพี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะประสบการณ์ในการจับโจรที่แบบจอมขมังเวทแล้วต้องใช้แบบไสยศาสตร์ช่วยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะพี่เล่าให้หนูฟังสักเรื่องได้ไหมคะ
เอาโจรที่ผมเจอว่ามีคาถาอาคมอย่างเงี้ยนะ
อ่าใช่
มันมีเสือนะไอ้เสือไหวเนี่ยนะผมเล่าเรื่อง
เสือจริงๆหรือคน
เป็นเสือจริงๆสิอันนั้นตั้งแต่ผม
อ๋อเป็นตัวเสือเลย
เป็นตัวโจรปล้นมันชื่อไอ้ไหวโจรปล้นเนี่ย
อ๋อโจรชื่อเสือ หนูนึกว่าเสือโคร่งอะไรอย่างเงี้ยอ๋อคนจริงๆที่เป็นเสือไหวอ่ะ
ไม่ใช่ ชื่อสไหวนะฮะชื่อเสือไหวเนี่ยตั้งแต่ปี17ละ
ค่ะ ค่ะ
ผมยังไม่ได้เป็นตำรวจเลยนะครับ ตำรวจไปล้อมจับเนี่ยเขาก็ปีนต้นไม้
ค่ะ
ยึดได้แต่ปืนที่โคนต้น
ค่ะ
นะครับยึดปืนที่โคนต้นไม้แต่ผมว่า อาจจะไม่ใช่คาถาตำรวจแม่ไม่ได้มองไปบนต้นไม้มากกว่า นี่ครั้งเดียวสำหรับโจรนะ
ก็เลยหาตัวไม่เจอ
หาตัวไม่เจอแล้วก็บอกมันมีคาถาหายตัวคาถากำบังกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่สำหรับผมเองเนี่ยที่ใช้คาถาอาคมเนี่ยก็จะเข้าชาร์จกับคนร้ายทุกครั้งเนี่ยผมก็จะท่องคาถาตลอด
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความมั่นใจผมสบายใจผม
ทำให้มีสมาธิ
ก็คือมันไม่ได้นั่นนะผมก็ท่องคาถาผมนะอุดโมอาจพุทธยัตถายัญญกันเขาไว้แคล้วคลาดปลอดภัยนะโมพุทธายะลุยผมก็บุกเข้าไปยิงกับเขาทุกครั้งตำรวจที่ไปทำงานกับผมเนี่ย
ค่ะ
จะบอก แม่นบ้าดีเดือดหาว่าผมบ้า
อืม
คนร้ายมีอาวุธปืน2 คน
ค่ะ
ยิงตำรวจตายมา2ชาวบ้านตายมา1ตำรวจเปิดประตูไปจะไปค้นมันมันก็ยิงตำรวจเจ็บอีก2เรวัตบุกคนเดียว ลุยลุยเข้าไป นะฮะ
มันเกิดจากการที่เราใจถึงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อ่ะหนึ่งก็มึงทำไมไม่เข้าไปยิงกับเขาทันทีวะไอ้ตำรวจมันก็กลัวตายแต่เราไม่กลัวตายไง
เออ อะไรพี่เลทำไมพี่เลไม่กลัวตายอ่ะ
ไม่มันต้องคิดบวก
คิดบวกอะไรกันอีเรื่องลูกกระสุนยังคิดบวกเป็นไปได้ยังไงคะ
ไม่ ถามว่าอาจารย์เกิดมาเนี่ยอาจารย์ต้องตายไหม
แต่ไม่จำเป็นต้องตายตอนนั้นกูวิ่งก่อนเลย
ไม่ถ้าตายก่อนเนี่ยถ้าผมตายก่อนเนี่ย
ค่ะ
ผมตายเนี่ยผมวิ่งชาร์จเข้าไปแล้วผมโดนยิงตายเนี่ยผมไม่ได้สู้แม้แต่นัดผมได้5 ขั้น 5 ชั้นยศ
อืม
เป็นตำรวจ แต่ถ้าผมยิงตุ๊บตุ๊บตุ๊บสวนไป ได้7 ขั้น 7 ชั้นยศถือว่ามีการต่อสู้แต่ถ้าผมวิ่งชาร์จเข้าหาคนร้ายเลยเขาว่าผมกล้าหาญ9 ขั้น 9 ชั้นยศ แต่ถ้าไอ้คนร้ายตายนายให้ผม2 ขั้นมีแต่บวกกับบวก
แล้วถ้าเกิดเป็นหนูล่ะหนูเปิดตูดวิ่งหนีก่อนเลยหนูได้กี่ขั้น
โอ้มันเสียฟอร์มเสียหมาเลยต้องซื้อกระปี๊บมาคุมหัวเท่านั้นแหละ
เสียหมาเลยเหรอ
ถ้าตำรวจไปวิ่งหนีคนร้ายเนี่ยนะ ถ้ากลัวตายอย่ามาเป็นตำรวจมันเป็นอาชีพที่จะต้องปกป้องคุ้มครองชาวบ้านครับ
แล้วพี่ได้9ขั้นเนี่ยมาทั้งหมดกี่ครั้ง
ไม่ได้มันไม่ได้
อ๋อไม่ได้
ผม แล้วผมก็ไม่เอาเลยนะอันเนี้ยแต่ผมคิดให้กำลังใจผมบวกนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมวิสามัญคนร้ายเนี่ยผมไม่เขาจะมีเงินเพิ่มพิเศษสำหรับการปราบปรามผู้กระทำผิดเขาเรียกเงินพปผ90
ค่ะ
ครั้งผมไม่เคยขอแม้แต่ครั้ง
อ้าวทำไมพี่ไม่เอาล่ะ
เงินบาปถือว่าทำหน้าที่กันยิงกัน มึงแพ้กูก็จบ
มีตำรวจที่ไหนเขาคิดบวกแบบนี้เยอะไหมคะ
ไม่รู้ผมไม่เคยขอเลยไปเช็คประวัติได้ไม่เคยขอ
แล้วเขาก็ไม่ให้ด้วยเหรอคะ
ไม่ถ้าขอต้องได้
แล้วถ้าไม่ขอเขาก็ไม่ให้
มันเงินบาปไงผมเอามากินเดี๋ยวแม่งก็เป็นมะเร็งเอาไปซื้อรถเดี๋ยวก็นั่นผมคิดว่ามันเงินบาปไง
อุ้ย ก็เลยไม่เอา
ไม่เอา
พี่ฟังพี่พูดนะคะเรื่องตำรวจรุ่นเก่าๆกับการทำงานมันรู้สึกมันนึกภาพออกแล้วมันเกิดความประทับใจแต่ตำรวจยุคปัจจุบันเขาทำอีท่าไหนคะไปนั่งกินข้าวกับโจรบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องเป็นราวให้วงการตำรวจเช้าโชว์ไปหมดพี่ Lek รู้สึกยังไงคะตำรวจรุ่นหลังอะ
มันรุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นแสวงหาผลงาน
อ่า ค่ะ
นะครับแสวงหาผลงานกันเพื่อจะเอาผลงานมาเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ
ค่ะ
จะช้าจะเร็วอะไรก็
ค่ะ
ตอนนี้ ปัจจุบันอาชญากรรมมันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไปไม่ได้มีปล้นฆ่ามือปืนอะไรแบบสมัยผมแล้วเดี๋ยว
อืม อย่างเรื่องกำนันนกอย่างเงี้ย
ฮะ
ว่าไงอะ
กำนันนกนี่มัน
ตำรวจไปกันทั้งขโยงเลยนี่เรื่องมันเหมือนจะเงียบไปแล้วนะใช่ไหม
ไม่เงียบครับกำนันนกนี่ไม่เงียบครับคือ
อ๋อ เหรอ
เขาพอเป็นคดีดังแล้วไปยิงไอ้สวัสดิ์ทางหลวงซึ่งสังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยตาย
ค่ะ เออ
เขาก็โอนคดีมาให้กองปราบทำเป็นเรื่องปกติ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยถ้าคดีดังแล้วก็มีอิทธิพลในพื้นที่เนี่ยนะก็นั่นมา
ค่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ย แถลงข่าวบอกว่ากองปราบสั่งฟ้องกำนันนกข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นแล้วนะ
ค่ะ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นและตำรวจที่ไปร่วมงานเนี่ยโดนข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทุกคน
ไอ้เขาไปกินตอนเลิกงานจ้ะ
ไม่คือตอนเลิกคือตำรวจเนี่ยนะ
ค่ะ
เนี่ยผมมาสมมติผมเป็นตำรวจนะ ผมมาออกรายการเนี่ยถือว่าผม ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะแต่ถ้าเขายิงกัน ที่นี่ตายปุ๊บเนี่ยความเป็นตำรวจเกิดขึ้นณเวลานั้นทันทีคุณต้องทำการจับกุมคนร้าย
สัมภาษณ์อยู่
รักษาสถานที่เกิดเหตุ
เหรอ
รักษาสถานที่เกิดเหตุถ้าไอ้นั่นบอกผมไม่ได้พกปืนคือตำรวจมันเป็นตลอด24ชั่วโมงอะ
อ๋อ
ต้องพกปืนติดตัวตลอด24ชั่วโมงพอมีเหตุปุ๊บเนี่ยมันต้องทำหน้าที่พอไม่ทำหน้าที่ เฮ้ยหลบเว้ยกูไม่ได้เอาปืนมาเขาหาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อ๋อตำรวจที่ไปไหนต้องพกปืน24ชั่วโมง
ครับ
แล้ววันนี้พี่เกษียณแล้วปืนกระบอกเก่าคืนเขา
ผมก็เสียแล้ว ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยเขาห้ามพกปืนผมก็พกสักกระเบือแทน
พี่อะ ประหลัดขิกเหรอ
<laughs>
จริงเหรอเขาไม่ให้พกแล้วเหรอ
คือเขาห้ามออกใบพก
เหรอคะ
ครับ